สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ แปดสี่ตัวเด้อ วันนี้จะพา มาดูอู่นะครับ ใครอยากทำรถแปลงรถก็มาได้ที่นี่เลยนะครับ เราทำทุกรุ่นนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เครื่องเนาะ
คันนี้ไฟไหม้นะครับ ต้องได้ทำใหม่หมดเลยนะครับ ไฟไหม้ ไฟไหม้เครื่องจักร เครื่องยนต์
พามาดูอู่ใครต้องการจะซ่อมรถ รถหรูนะครับ รถที่พวกเบนซ์พวก รถสี่ประตูพวก รถหรูนะครับ รถหรู พวก Lexus พวก Camry พวกเบนซ์พวก บี เอ็ม พวกทุกรุ่นเลยนะครับ ขอให้เป็นรถเกี่ยวกับพวกตระกูลรถหรูยิ่ง ยิ่งดีนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที เอ จี นะครับ ขีดกลางนะครับ แล้วก็แปดสี่ตัวนะครับ แปดสี่ตัวนะครับ ผู้ใดสนใจเนาะ โอ้ อยู่ที่เวียงจันทร์นะครับ เวียงจันทร์นะครับ อยู่ที่เวียงจันทร์นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืม แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะครับ ที เอ จี นะครับ ขีดกลางนะครับ แล้วก็แปดสี่ตัวนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ คนที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครต้องการที่มีรถหรูนะครับ รถที่ ราคาแพงๆ ที่ว่ายังไม่มีอู่ซ่อม หรือไม่มีอู่ที่ไว้วางใจที่จะดูแลรถของคุณได้นะครับ มาติดต่อได้เลย
ช่วงนี้ไม่ได้เอาผลไม้เข้ามา
เอามันก็น้อยอะพี่
เออ
มันไม่เหมือนไอ้ด่านยังปิดอยู่เนาะ
เออ
ไม่ค่อยสะดวกอะ
เออ
มันก็มีแต่ฝากเขาบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆ
กระดาษทรายมาพัดไปกระดาษทรายมาพัดนี้พัดขอบนี้โอ้ขอบเรือพัดเลยก็ไปลง
ลงแล้ว
มาลงแล้ว
ลงแล้ว
ว้าโทไปเคาะกระดินแท้ดินมาเลย
เอาใจมาออก ดึงไว้นี่มาดึงดึงตรงนี้มา ดึงไว้อันเดียว
Land Rover Lexus ตระกูลใหญ่ๆนะครับ ชอบนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ไม่มีอู่นะครับ ใครยังหาอู่ซ่อมหาอะไรอยู่ติดต่อได้เลย รถเรา เยอะนะครับ เอาไปจอดไว้อยู่ที่สวนอีกนะครับ เพราะว่าอู่มีสองที่นะครับ ว่านี่อยู่ที่บ้านนะครับ มันเต็มนะครับ รถมันเต็ม เราต้องแบบเสร็จ เสร็จเราก็ทยอยส่งลูกค้านะครับ ส่งลูกค้าคืนนะครับ แล้วก็เอาคันต่อใหม่ เอาคันใหม่มาต่อได้เลยนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันเต็มนะครับ ถ้าเกิดจะเอามาจอดเยอะมันก็ ไง เต็มบ้านไม่มีที่จอด ก็เลยต้องเอาไปจอดที่สวนนะครับ โอ้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์สองศูนย์นะครับ ห้าสี่ห้าสี่เจ็ดสามแปดเก้านะครับ ถ้าเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาสะดวกนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมจะใช้เป็นเบอร์เน็ตนะครับ เป็นเบอร์เน็ตเนาะ เป็นเบอร์เน็ตก็จะเป็นไอ ไอ ดี ไลน์ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกนะครับ ที เอ จี นะครับ ที เอ จี นะครับ ขีดกลางแล้วก็แปดสี่ตัว โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ คนที่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อ ถ้า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ คนที่อยู่เวียงจันทร์หรืออยู่ต่างแขวง สามารถโทรบอกได้ครับ ไปลากก็ได้นะครับ อยู่ที่ต่างแขวง อยู่ที่จัง แขวงไหนก็ได้นะครับ ถ้าต้องการเอารถที่จะมาซ่อม เราสามารถไปลากเอาให้ท่านมาได้นะครับ อู่เราอยู่ที่เวียงจันทร์นะครับ เวียงจันทร์ ใครสอบถาม ใครมีเรื่องอะไรที่จะสอบถาม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ศูนย์ สองศูนย์นะครับ ห้าสี่ห้าสี่เจ็ดสามแปดเก้านะครับ โทรติดต่อได้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น ที เอ จี เนาะ ที เอ จี เนาะ แล้วก็ขีดกลาง แปดสี่ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วย กดติดตาม ขอบคุณมากครับ คนที่กดติดตามให้กันตลอดนะครับ นี่ครับ พวกอะไร พวกอะไรนี่เราก็มี service นะครับ นี่ครับ มีป้ายเขียนไว้นี่ครับ พวกอะไร โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ